เราต้องนั่งลำนี้เรานึกว่าเราจะนั่งลำใหญ่เมื่อกี้ นั่นแหละว่าธงสีส้มไม่มี
ขึ้นมาข้างบนเลยครับตรงนี้ก็ได้ครับข้างหลัง
ก็สุดท้ายแล้วร่วมงานวันรัฐสภาไอ้วันรัฐธรรมนูญ เก้าถึงสิบ ถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ ยังมาได้ มาถึงก็เจอฟู้ดทรัคแล้ว ขนมจีบคำโต เทสตี้ ทวิสเตอร์ โอ้ย ฟู้ดทรัคจอดกันเป็นแถวเลย นี่ สแกน คิว อาร์ code รับกระเป๋า แล้วก็มีออกร้านขายอาหารริมแม่น้ำเยอะแยะเลย ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย งานมีถึงสี่ทุ่มนะ ยังมาเที่ยวกันทันนะคะ อร่อยไหมคะ ตอนเย็นมีวงดนตรีด้วยนะเนี่ย เวที อันนี้ทางเข้า ด้านในอาคารก็มีออกร้านเต็มเลย นี่ ร้านนวดร้านอะไรก็มี แล้วตรงนี้ที่เห็นข้างหน้านี่คือน้ำนะคะ น้ำทั้งหมดเลยอะ่ะ โอ้โห ลองไปว่ายได้ไหมเนี่ย สระขนาดมโหฬารเลยอะ่ะ ว้าว ล้อมรอบเลยอะ่ะ ครูป้อมดูสระไม่รู้ลึกหรือเปล่าเนาะ โอ้โห นี่ดูตรงนี้น่าจะตรงกับ เจดีย์ข้างบนเนาะ สุดยอดเลย น่าจะเอาเรือมาจอดสักลำ <laughs> ถ้ามีเรือจอดสักลำนี่เล็มเลย
ใกล้ได้เวลาเยี่ยมชมแล้วครับ
โอ้ย แล้วเราจะ เราจะอยู่ถึงร้อยแม่ไม่ใช่ว่าเรา ร้อยร้อยร้อยห้าแล้วก็โดนตัดออก ต้องรอคิวต่อไป กว่าจะได้ชมสี่โมงเย็นค่ะ เพราะว่าเต็ม แต่เขามีเปิดจนถึงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะคะ